อัปเดตค่าโอนที่ประกาศใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ที่บอกว่าเนี่ยลดค่าธรรมเนียมการโอนลดค่าจดจำนองเนี่ยมันคือค่าอะไร มันก็คือ สอง ค่าบนตรงนี้นะคะ จากค่าธรรมเนียมเมื่อก่อนนะคะ เราเก็บอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้เนี่ยใน ใน ในเวลานี้นะคะ ก็คือเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของราคาจะซื้อจะขายนะคะอ่ะอย่างที่สองก็คือค่าจดจำนอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้ก็คือยอดอนุมัติที่ธนาคารอนุมัติมาก็คือตัว สินเชื่อบ้านรวมกับค่าประกัน เมื่อก่อนเนี่ยคิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เนี่ยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าพี่แต้วได้รับการอนุมัติมาที่ หนึ่งล้านบาท พี่แต้วก็จะจ่าย หนึ่งร้อย บาทค่ะ ซึ่งจะใช้สำหรับคนที่กู้ธนาคารเท่านั้นนะ ถ้าซื้อสดไม่เกี่ยวนะคะ ต่อมาภาษีธุรกิจเฉพาะ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของราคาในสัญญาจะซื้อจะขาย ตัวนี้นะคะ จะเสียก็ต่อเมื่อคนขายอะค่ะ เขาถือครองที่ดินผืนนั้นเนี่ยไม่ถึง ห้า ปี แต่ถ้าสมมติว่าเขาถือครองนานแบบเป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปี ตัวนี้ไม่ต้องจ่ายนะคะ ต่อมาถ้าสมมุติว่าใครก็ตามที่ไม่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะ จะมาเสียตัวนี้ค่ะ คือหมายถึงว่าตัวเนี้ยเสียอันใดอันนึงนะคะ ถ้าใครจ่าย สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องมาจ่ายค่าอากรสแตมป์ ศูนย์จุดห้า ถ้าเราไม่เสีย สามจุดสาม ก็ต้องมาจ่ายค่าอากรสแตมป์ ศูนย์จุดห้า อย่างใดอย่างหนึ่งนะ ต่อมาค่ะ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ตัวนี้นะคะ คิดตามเกณฑ์ค่ะ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ซึ่งอยู่ที่ระยะเวลาการถือครองแล้วก็รายได้อีกทีนึงนะคะ ตัวนี้นะคะจะต้องขอให้เจ้าหน้าที่กรมที่ดินเขาเช็คให้อีกทีนึง แล้วพี่แต้วก็เพิ่มมาค่าอื่นๆ อย่างเช่นพยานอากร ยี่สิบ บาท ห้า บาท อะไรอย่างเงี้ยนะคะ และบางที่เนี่ยจะมีค่าธรรมเนียมที่จ่ายให้กับเทศบาลหรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆด้วยค่ะ ซึ่งแล้วแต่ท้องถิ่นนั้นๆจะเรียกเก็บนะคะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่แต้วจะมาอัปเดตค่าโอน เพราะว่าพรุ่งนี้มีโอนเหมือนกันค่ะ เป็นเท่าไหร่ยังไง ขอฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะ กด follow พี่แต้วด้วยนะคะ